ละหมาดดูฮาอย่างไรให้มีผลลัพธ์จนปัญหาต่างๆในชีวิตเราหายไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งเรื่องนี้หลายคนไม่รู้ครับ การละหมาดดูฮาเป็นหนึ่งในการละหมาดที่แสดงถึงการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เราแสดงถึงการขอบคุณ พระองค์ได้เฉลยไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานว่าละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุม ดังนั้นใครก็ตามแต่นะครับที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะเพิ่มพูนให้แก่เขา และหลายคนก็ยังคงอามานอยู่กับ การละหมาดดูฮาในยามเช้านะครับ ซึ่งอัลลอฮ์จะตอบแทนริสกีอย่างมากมาย ในขณะเดียวกันหลายคนมากที่อามาน กับอิบาดะห์ของการละหมาดดูฮา แต่ว่าการละหมาดดูฮาของเขาไม่ได้ส่งผล ต่อการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขา สักเท่าไหร่ ดังนั้นวันนี้ผมจะมาแบ่งปันเคล็ดลับนะครับ เนื่องจากว่าตะกี้เนี่ยผมละหมาดดูฮาเสร็จ แล้วผมก็อ่านซูเราะห์ดูฮา แล้วผมก็มาตั้งคำถามกับตัวเองว่า อะไรคือเคล็ดลับของความสำเร็จที่อัลลอฮ์ แก้ปัญหาให้กับชีวิตของผม ที่อัลลอฮ์ให้ริสกีให้แก่ผมอย่างมากมาย ที่ทำให้ชีวิตของผมมีแต่ขาขึ้น ผมก็ย้อนถามตัวเองจนกระทั่งผมค้นพบคำตอบ และผมก็ได้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ และผมก็เลยอัดคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะแบ่งปันเคล็ดลับเหล่านี้ แนะนำดูคลิปนี้ให้จบครับสำคัญมากๆเลย อันแรกเลยนะครับ เวลาเราละหมาดดูฮาขอให้เราอ่านซูเราะห์ดูฮาครับ เพราะอะไรครับ คือหนึ่งในเคล็ดลับที่จะทำให้การละหมาดของเรามีอรรถรสหรือมีรสชาติ หรือมีความหอมหวานในการละหมาด นั่นก็คือการเข้าใจอัลกุรอานหรือความหมายของอายะห์ที่เราได้อ่านไปนั่นเองครับ ในซูเราะห์ดูฮาเราดูนะซูเราะห์ดูฮาเราต้องเข้าใจก่อนว่าซูเราะห์ดูฮาเนี่ยถูกประทานลงมาอัสบาบุนนูซูลสาเหตุของการลงอายะห์ซูเราะห์ดูฮาเนี่ยเนื่องจากว่า นำอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้เว้นช่วงระยะห่างของการประทานวะฮยูลงมานะครับหลายวันมากเลยที่อัลลอฮ์ไม่ได้ประทานอัลกุรอานลงมา จนบรรดามุชริกีนและชาวยิวเนี่ย เยาะเย้ยท่านนบีเป็นไงล่ะชัยฏอนได้ทิ้งเจ้าแล้ว เป็นไงล่ะพระเจ้าที่ท่านนบีได้ทรงเรียกว่าพระองค์ผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าและได้ทอดทิ้งเจ้าแล้วนบีก็กลุ้มใจกังวลทำไมวะฮยูไม่ลงมาญิบรีลไม่มาหาเลยอะ จนกระทั่งอัลลอฮ์ ประทานซูเราะห์ดูฮาและความหมายดีมากเลยวัดดูฮาพระองค์ได้สาบานในช่วงยามสายแปลว่าอะไรครับแปลว่า ไม่ว่าชีวิตเราจะแย่แค่ไหนครับสุดท้ายเราจะต้องนอนครับ พอถึงกลางคืนเราจะต้องพักผ่อนครับ และหลังจากความมืดมิด เต็มไปด้วยกลางคืนที่มองไม่เห็นอะไรเลยจะมียามเช้าในวันใหม่เสมอ ซุบฮานัลลอฮ์อัลลอฮ์กำลังจะให้กำลังใจแก่ท่านนบีด้วยการสาบานว่ายามสายของวัน วันนั้นทุกท่านครับ มันคืออัลลอฮ์กำลังจะบอกว่าโอ้มุฮัมมัด วัดดุฮาฉันขอสาบานต่อช่วง ยามสาย วัลไลลิอิซาซะจาและขอสาบานกลางคืนที่มืดมิดที่เงียบสงัด วัลไลลิอิซาซะจามาวัดดะอะกะร็อบบุกะวะมากอลามาวัดดะฉันเนี่ยไม่ได้ทอดทิ้งเจ้าเลยว่ามากอละและฉันไม่ได้โกรธเจ้าอย่างที่บรรดามุชริกีนอย่างที่เจ้ากังวลไปไม่เลย มาวัดดะกะร็อบบุกะวะมากอละวะลัลอาคิเราะตุค็อยรุลละกะมินัลอูลาและแน่นอนครับโลกอาคิเราะห์ย่อมดีกว่าโลกดุนยา วะลาซอฟยุตีกะร็อบบุกะฟะตัรฎอและฉันจะให้แก่เจ้าเนี่ย ที่ไปถึงจุดสูงสุดที่ได้รับความพอพระทัยจากฉัน อัลัมยะยิดกะยะตีมันฟะอาวาเจ้าเนี่ยมาจากเด็กกำพร้า และฉันก็ให้เจ้าเนี่ย มีที่ พักพิงมีที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มีที่พักพิงมีที่ได้รับการดูแล วะญะดะกะดอลลังฟะฮะดาและเจ้ามาจากผู้ที่หลงทางและฉัน เป็นผู้ที่ให้ทางนำแก่เจ้าวะวะญะดะกะอาอิลันฟะอักนาและเจ้าเป็นผู้ที่ขัดสนและฉันก็ให้เจ้าเนี่ยเป็นผู้ร่ำรวย ฟะอัมมันยะตีมาฟะลาตักฮัรแท้จริงแล้วเนี่ยบรรดาสำหรับบรรดาที่เป็นเด็กกำพร้าเนี่ย อย่าข่มเหงอย่ากดขี่อย่าข่มเหงอัมมัสซาอิลาฟะลาตันฮัดและบรรดาผู้ที่ร้องขอความช่วยเหลือ มาขอบริจาคหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าขับไล่อย่ารังแกอย่า ตันฮัดนี่คืออย่าตวาดอย่าขับไล่พวกเขา วะอัมมาบิเนมะติร็อบบิกะฟะฮัดดิสและเนมัตต่างๆที่ฉันให้เนี่ย จงขอบคุณจงแสดงมันออกมาให้เป็นรูปธรรมดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการไม่ขับไล่เด็กกำพร้าไม่ขับไล่ คนที่มาร้องขอความช่วยเหลือไม่ข่มเหงเด็กกำพร้าแล้วก็อยู่ในการขอบคุณต่อ Allah เมื่อไหร่ที่เราละหมาดดูฮาแล้วเราอ่านสุเราะห์ดูฮาให้เรา transform หรือเขาเรียกว่าให้เราเชื่อมโยงกับชีวิตของเรา ว่า ไม่ว่าเราจะมืดมนแค่ไหน ยามเช้าดวงอาทิตย์ขึ้นมาคือวันแห่งการเริ่มต้นใหม่ลุยใหม่สู้ใหม่มีกำลังใจอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ให้เราใช้เรื่องราวที่อัลลอฮ์ได้กำชับไว้ในสุเราะห์ดูฮาเนี่ยไปรับใช้พระองค์ด้วยการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คนแบ่งปันรอยยิ้มซอดากอฮ์ให้ความช่วยเหลือแก่เด็กกำพร้า ให้ความช่วยเหลือกับคนที่มาร้องขอความช่วยเหลือจากเราแล้วก็ชูกุรต่ออัลลอฮ์ให้มากๆนี่คือเคล็ดลับนะครับที่เราสามารถได้บทเรียนจากสุเราะห์ดูฮาดังนั้นคำแนะนำของผมคือก่อนที่เราจะละหมาดดูฮาเนี่ยให้เราเปิดตัฟซีรกุรอานเล็กน้อยอาจจะไม่ต้องเข้าใจทุก ประโยคในซูเราะห์วัดดุฮาก็ได้แต่ให้เราเข้าใจภาพรวมของซูเราะห์ ก็เป็นการดีแล้วนะครับเพื่อที่เราจะได้เข้าใจและก็ได้เชื่อมโยงในการละหมาดของเรากับทุกเนืหมัดที่อัลลอฮ์ให้ในชีวิตของเราเมื่อไหร่ที่เราทำแบบนี้นะครับบอกไว้เลยชีวิตคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงและมันมหัศจรรย์มากๆฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์คลิปนี้ครับส่งต่อให้กับใครหลายๆคนให้เขามาดูคลิปนี้เพื่อที่เขาจะได้นำความรู้ในคลิปนี้ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตของเขาและชีวิตของได้รับการเปลี่ยนแปลงหรือสำหรับใครอยากจะขอคำปรึกษาดีๆจากผมนะครับกดลิงก์ใต้โพสต์นี้เข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อกลับไปถ้าเกิดว่าคุณโชคดีผมจะโทรไปหาคุณเองและก็ให้คำปรึกษาดีๆและทำให้คุณได้รับการปลดล็อกและค้นพบทางออกของชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ